好，大家好，
สวัสดีทุกคน
我今天给大家传授一种
วันนี้อาจารย์จะสอนวิธีปฏิบัติธรรมที่พัฒนาปัญญาได้เป็นอย่างดี
特别啊开发智慧的啊修行方法，
ให้ทุกคน คือกราบอัษฎางคประดิษฐ์ครึ่งท่าซึ่งฝึกตามง่ายมาก
大家学会这个非常简单易学，人人都能学会，
ใครๆก็สามารถฝึกได้ง่ายมากๆมีประโยชน์สำหรับการพัฒนาปัญญาโดยเฉพาะ
很容易学会啊，对于开发智力尤其有独特的影响。好，
โอเคก่อนที่จะเริ่มฝึกปฏิบัติ
在这个修炼小礼拜之前呢，
ควรเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่ใส่สบายและสะอาดก่อน
就先换上一身轻松干净的衣服啊，宽松的衣服
เสื้อผ้าที่หลวมๆ
啊，以表示恭敬啊，
เพื่อแสดงความเคารพแถมสบายตัวเคลื่อนไหวสะดวก
也舒服自在。
พร้อมทั้งเตรียมเสื่อสำหรับกราบไหว้
同时呢，就准备一个这个跪拜的垫子，啊，比如说像那个我们常见的那个瑜伽垫，
เช่นเสื่อโยคะที่เราเห็นทั่วไป
那个厚度
ความหนาแค่ชั้นเดียวหรือสองชั้นก็พอแล้ว
一层或两层就可以。啊，也可以呃用这个毛毯啊折叠一下也可以，
หรืออาจ ใช้ผ้าห่ม พับซ้อนกันเป็นชั้นๆก็ได้แล้วแต่ความสะดวก
啊，都是灵活的。
ในระหว่างการฝึก
在修炼的时候呢，呃，通常
หากคุณมีความเชื่อทางศาสนา
如果你有宗教信仰的话，可以对你的神啊，对你的佛菩萨
คุณสามารถไหว้พระเจ้าของคุณหรือไหว้พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ของคุณ
啊，对你的神灵啊，
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณในระหว่างการฝึกฝนกราบไหว้
在做这个礼拜修炼的时候。那如果没有宗教信仰的人呢，
หากคุณไม่มีความเชื่อทางศาสนาคุณ
可以对一个，比如说你比较喜欢的一个大自然的照片。嗯，那还有的说我没有宗教信仰，
สามารถไหว้เช่นภาพธรรมชาติที่คุณชอบ แล้วที่บางคนบอกว่าฉันไม่มีความเชื่อทางศาสนา
我就是相信师父你，
ฉันเชื่อในตัวท่านปรมาจารย์ก็ทำได้เหมือนกันจะกราบไหว้ภาพถ่ายของอาจารย์ก็ได้
那也可以啊，你也可以礼拜我的照片也可以，啊，就尽量
แต่ อย่ากราบไหว้โดยไม่มีรูปบูชาหรือรูปเคารพนับถือ
不要说我在做礼拜，可是我没有一个崇拜的偶像，就是那样对修行者并不好。
แบบนี้จะไม่ดีต่อตัวผู้ปฏิบัติเอง แล้วไม่ดีอย่างไรล่ะ
那怎么个不好呢？就是当我们就是
แน่นอนหากเรากราบไหว้ความว่างเปล่า
呃对一个空
ไม่มีอะไรตรงหน้า
进行礼拜的时候，哎，
มันง่ายที่จะดึงดูด
呃，容易招来
สิ่งไม่ดีเข้ามา
不好的东西。
ดังนั้นก่อนการกราบไหว้คุณต้องพนมมือก่อน
那么在礼拜前呢，就是先要合十，要对你所崇拜的
ต้องมีความเคารพนบนอบ
啊神佛
ศรัทธาจริงใจและมีจิตที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าพระพุทธเจ้าหรืออาจารย์
或者师父啊，要有真诚、恭敬的心啊，还有清净的心
ที่คุณกำลังจะสักการะ
啊，最好要有个愿望。
ทางที่ดีต้องมีความปรารถนา
嗯，那
เด็กๆอาจจะถามอาจารย์ว่า
小朋友们就会问我，
แล้วจะต้องมีความปรารถนาอะไรดี
那我是想什么愿望好啊？
ความปรารถนาเหล่านี้อาจเป็นความปรารถนาระยะยาวหรือจะเป็นความปรารถนาระยะสั้นก็ได้
这些愿望呢，可以有着长期的愿望，也可以设立这个短期的愿望都可以。
ยกตัวอย่างเช่น
举例来说，啊，如果我是一个中学的学生，
ถ้าอาจารย์เป็นนักเรียนมัธยม
啊，那我的愿望，
ความปรารถนาของอาจารย์
啊，这个时候我到
ก่อนอื่นอาจารย์จะไปพนมมือต่อหน้าพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเคารพและสำนึกบุญคุณ
我的神佛前合十，很恭敬感恩，啊，
ขอให้พระองค์คุ้มครอง
呃，希望能够呃保佑我，
และประทานปัญญาให้อาจารย์
给我智慧，让我考进
เพื่อให้อาจารย์สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝันได้
我希望考进的某某大学
แค่นี้ก็พอแล้วให้คิดด้วยความจริงใจแบบนี้
就可以了。哎，就这个真诚的想一下，
นี่ก็คือความจริงใจ
这就叫真诚。
那么短期的愿望呢，
ส่วนความปรารถนาระยะสั้นก็สามารถตั้งได้ว่า
也可以设定为说，请保佑我
ขอให้พระองค์คุ้มครองและประทานปัญญาให้อาจารย์
给我智慧啊！
หวังว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์
我希望我的数学，呃，今年的成绩
จะเพิ่มขึ้นยี่สิบคะแนนในปีนี้
要提高二十分，
หรืออาจารย์หวังว่าจะแก้นิสัยการนอนตื่นสายของตัวเองได้
或者希望我这个起不来床的这个毛病能够改掉，都是可以的
ได้ทั้งหมดเลยเหล่านี้ล้วนคือความปรารถนา
啊，这都是愿望，而且是很实际的愿望。
และเป็นความปรารถนาที่เป็นจริงได้และคุณก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าความปรารถนานี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าก็คือการกราบอัษฎางคประดิษฐ์ครึ่งท่านี้มีผลต่อการพัฒนาปัญญาของคุณหรือเปล่า
那么你也能够对比出来，那么这个愿望能不能改变？也就是在修小礼拜这开智慧的这个修行方法对你有没有作用？下面给大家讲一下这个动作姿势。一开始呢，
ต่อไปจะสอนท่าทางและอิริยาบถ เริ่มต้นด้วย ยืนอย่างผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติ
就是我们自然松静站立，啊，两脚
แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อย
分开一点点距离，眼睛自然睁开，
ลืมตาอย่างเป็นธรรมชาติหรือหลับตาลง
或者是微闭，
พนมมือไว้ที่หน้าอก
双手合十在胸前，然后
จากนั้นกางมือออกไปด้านข้างแล้วยกขึ้นไปด้านบน
这两手呢向两侧再向上，啊，
จนถึงเหนือศีรษะอย่างช้าๆ
慢慢到头顶上空
พนมมืออีกครั้ง
合十，慢慢再落下来，
ค่อยๆลดมือลง จนถึงบริเวณหน้าผาก
到了额头部位，
ให้นิ้วโป้ง
大拇指
แตะ
触碰额头印堂部位，
บริเวณระหว่างคิ้ว
再向下走，
แล้วค่อยๆลดลงแตะริมฝีปาก
触碰嘴唇，啊，再触碰就是前胸
แล้วแตะ บริเวณ กลางหน้าอก
的中央部位，啊，
นี่เป็นการแสดงถึงกายวาจาใจ
这代表着身语意
เคารพนับถือ
恭敬啊，
ต่อพระเจ้า
尊重
พระพุทธเจ้าหรืออาจารย์ของคุณ
你所信仰的神佛或师父。缓缓跪下，
ค่อยๆคุกเข่าลง คุกเข่าซ้ายก่อน
先跪左腿，
แล้วตามด้วยเข่าขวา
再跪右，
เมื่อเข่าอยู่กับพื้นแล้ว
双腿对立后，
มือยังพนมไว้
双手保持合十，
จากนั้นโน้มตัวลง
再往下俯身，
วางฝ่ามือลงบนพื้น
掌心向下，
ก้มกราบพระพุทธเจ้า
拜倒在
พระโพธิสัตว์
佛菩萨
หรือพระเจ้าที่อยู่เบื้องหน้า
或者神前，
สักการะด้วยความจริงใจที่มีทั้งหมดของคุณ
把自己的真诚全部奉献出来。之后，
หลังจากนั้นพลิกฝ่ามือ
手掌翻转，
หงายฝ่ามือขึ้น
掌心向上，
ใช้หน้าผากแตะพื้นเบาๆสามครั้ง
用额头轻叩地面三次，
เพื่อกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
礼拜佛菩萨或者神灵。
จากนั้นพลิกฝ่ามืออีกครั้งฝ่ามือคว่ำลง
之后翻转，掌心向下，
ลุกขึ้นคุกเข่า
跪起，在胸前合十，
พนมมือไว้ที่หน้าอก เคารพและสำนึกบุญคุณ
恭敬感恩。
โน้มตัวลงอีกครั้ง
再次俯身下去，
ฝ่ามือคว่ำลง
掌心向下，拜倒在
กราบลงต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
佛菩萨或者神灵面前，
จิตใจแน่วแน่
一心一意，
พลิกฝ่ามือ
手掌翻转，
หงายฝ่ามือขึ้น
掌心向上，叩头礼拜三次。
คำนับสามครั้ง
再翻转手掌，
พลิกฝ่ามืออีกครั้งฝ่ามือคว่ำลง
掌心向下，沐浴佛光，
อาบแสงพุทธรัศมี
跪起，
ลุกขึ้นคุกเข่า
在胸前合十，
พนมมือไว้ที่หน้าอก เคารพและสำนึกบุญคุณ
恭敬感恩。
当
เมื่อปฏิบัติเสร็จสมบูรณ์
修炼圆满时，先起右腿，
ยกขาขวาขึ้นก่อน ตามด้วยขาซ้าย
再起左腿，
พนมมือและโค้งคำนับอีกครั้ง
再次合十鞠躬，
เพื่อขอบคุณพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์และเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
感恩佛菩萨和神灵。
ในกระบวนการกราบไหว้นี้
在这个礼拜的过程中呢，
ยิ่งมีความจริงใจและบริสุทธิ์ใจมากเท่าไหร่
心念越真诚、越单纯，
ผลลัพธ์จะยิ่งดีเท่านั้น
效果就越好。啊，这样的话，
ด้วยวิธีนี้พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์และเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถรับรู้ถึงความจริงใจของคุณได้อย่างง่ายดาย
佛菩萨和神灵就很容易接受到你的真心。
ตอนคำนับต้องทำด้วยความจริงใจ
磕头时要真诚，
ใช้แรงที่เหมาะสม
就是适当的用一点力，要能听到一点声音。
ควรมีเสียงเล็กน้อย
这个要注意这样的一个力度哈，不要把头
ต้องระวังเรื่องการใช้แรงอย่ากระแทกพื้นจนหน้าผากเจ็บนั่นเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง
磕得感觉到痛，
แสดงว่าใช้แรงมากเกินไป
这是错的，就用力太大。
แต่ถ้าใช้แรงเบาเกินไป
但是如果用力太轻的话呢，就它的效果会减弱一些。这个家里是这个铺的地毯的话，那我建议呢，
ผลลัพธ์ก็จะลดลง ถ้าพื้นบ้าน ปูพรม อาจารย์แนะนำให้
会呃
ซื้อ แผ่นไม้เล็กๆสักแผ่น
买一块小木板，就很容易买。
หาซื้อได้ง่ายเช่นซื้อจากร้านค้า
比如说这个到那个商店里买那个
ซื้อ เขียงไม้ขนาดเล็ก
新的这个小的小号切菜板，
วางไว้
铺在你做修行礼拜的这个地方啊，
ในที่ที่คุณ ฝึกกราบไหว้
你额头去
ให้หน้าผากแตะกับเขียงก็จะได้ผลเหมือนกัน
碰到这个小菜板上，也有同样的效果。
แต่ถ้ากราบลงบนพรม
但是如果是磕在地毯上太柔软，
พื้นจะนุ่มเกินไป
它效果会减弱一些，
ผลลัพธ์จะลดลง แต่ว่าก็ยังได้ผลอยู่
也是有效果的。那还有呢，提醒呢，如果有一点点声音，
อีกหนึ่งคำเตือน หากมีเสียงเล็กน้อย ควรปฏิบัติหลังจากเจ็ดโมงเช้า
最好是早晨七点以后，啊，那晚上十点半之前才可以。
และตอนกลางคืนก่อนสี่ทุ่มครึ่ง แต่หากเลยเวลานี้ไปแล้ว
但是如果超越了这个时间的时候，我是建议呢，
อาจารย์แนะนำให้คุณใช้ของที่ทำให้เสียงเบาลง
你用一些容易让它那个声音消减的一些方法，就是木板下面垫一些地毯或毛巾，
เช่นวางพรมหรือผ้าเช็ดตัวใต้แผ่นไม้
啊，这样它那个声音就
แบบนี้เสียงก็จะเบาลง
冲掉了，啊，就不要骚扰到邻居。
จะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน
那么这个对于这个青少年朋友呢，
สำหรับวัยรุ่น ไปเรียนทุกวัน
每天读书功课都挺多的。
และมีการบ้านมากมาย
一般原则来说呢，
ตามหลักการทั่วไป
那么每天能有十分钟到二十分钟的
ถ้ามีเวลาว่างสิบถึงยี่สิบนาทีทุกวัน
时间来做这个小礼拜的修行，
มากราบอัษฎางคประดิษฐ์ครึ่งท่าแบบนี้
一个月左右
หลังจากทำประมาณหนึ่งเดือนก็จะเห็นผล
就已经有效果了，啊，大家可以去试一试。
ทุกคนสามารถลองทำได้ ช่วงเวลาที่ควรทำ
所采用的时间就是早晨、
จะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้หมด
晚上都可以。就是经验来说，
จากประสบการณ์ หากคุณสามารถแบ่งเวลา
如果你把你的这个这个修行的这个时间呢，
สำหรับการปฏิบัติธรรมในแต่ละวัน
每天
ให้เป็นเวลาเดียวกันได้ทุกวัน
安排出一个固定的相同的时间，
ผลลัพธ์จะดีที่สุด
效果特别好。那么在经过经过一段的时间，
หลังจากทำต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยวันหลังจากเริ่มต้น
也就是大约一百天以后的这个
ฝึกปฏิบัติแบบกราบไหว้
这个礼拜的修行之后，
คุณอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของร่างกาย
我们可能会感觉到一些身体的变化，嗯，
บางทีคุณอาจสังเกตเห็นว่าหน้าผากของคุณ
呃，也许会发现你的额头啊，额头的前叶
ส่วนหน้าผากด้านหน้า หรือกระดูกส่วนบนของศีรษะ
或者是这个头顶骨会有稍稍隆起的感觉，
อาจจะโป่งขึ้นเล็กน้อย หน้าผากจะดูเต็มมากขึ้น
额头呢会显得更加饱满，哎，这个头顶骨它也会隆起
กระดูกส่วนบนของศีรษะก็จะเต็มและโป่งขึ้น
饱满啊。
对，就是使我们这个
ใช่แล้วทำให้กระดูกศีรษะของเราเปลี่ยนแปลง
这头部的骨骼发生了一定的变化，这样可能会对我们的这个大脑的这个活动空间
และอาจส่งผลดี ต่อพื้นที่ในการทำงานของสมอง และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจน
和增加血液和氧气的这个部分啊，应该产生了一定的功效。
เกิดผลดีขึ้นอย่างแน่นอน
嗯，每个年龄层
สำหรับทุกช่วงอายุที่ใช้วิธีการกราบไหว้นี้จะมีผลในการพัฒนาสติปัญญา
来用这个礼拜的修行方法，都会产生这个开发智慧的效果，
แถมผลลัพธ์ยังรวดเร็วมาก
而且速度还很快啊。比如说孩子们想改变自己的
ๆเช่นหากเด็กๆต้องการปรับปรุง
这个读书学习成绩的话，
ผลการเรียนของตนเอง
应该
ก็ จะเริ่มเห็นผลหลังผ่านไปหนึ่งเดือน
在一个月之后开始有效果，甚至对于整个这个
แม้แต่การยืด
脊椎的拉伸
กระดูกสันหลัง
啊，所以很多青年人呢，
เพราะวัยรุ่นหลายคนหน้าอกโค้งงอ
这个胸呢是弯的，
หรือมีอาการหลังค่อม
这是出现驼背的感觉。所以如果你要做这个礼拜的话，
หากคุณกราบอัษฎางคประดิษฐ์ก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็ว
就就能快速的解决这个问题。嗯，好，更好的方法呢，
ที่ดีกว่านั้นคือ
由家长
หากผู้ปกครองทำร่วมกับลูกๆจะได้ผลดียิ่งขึ้น
陪着孩子一起来做，效果会更好，这样两个人都受益。
จะได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
所以对于什么高血压呀、糖尿病啊、心脏病，什么
เช่นความดันโลหิตสูง เบาหวานโรคหัวใจ และปัญหาสุขภาพโรคซ้ำสูงในวัยกลางคนและผู้สูงอายุก็สามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว
中老年的三高问题，都快速的得到解决。
ดังนั้นทางที่ดีผู้ปกครองหลายๆท่านควรทำร่วมกันกับลูกๆ
所以很多这个父母亲最好可以陪孩子一起做，
หลังจากที่ลูกไปโรงเรียนแล้วคุณก็สามารถทำต่อได้อีกยี่สิบ
孩子上学去了之后，你也可以再多做上二十分钟，
นาทีผลลัพธ์จะดียิ่งขึ้น
效果会更好。嗯，好，就讲到这里，谢谢大家。
เอาละก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคน